เฮ็ดจักสองมุก เฮ็ดจักสองมุก ไม่รอยาเก้าเอาเก้ามันเป็นเมิดมันหนองแดงหรอกหายาก บ่บ่มันบ่ค่อยมี มันจะมีบัก ผู้ที่ซุ่มใจยืด มีบัก
ให้มันย่างได้เด้อขามันย่างได้
มันบักสบาย
ยางข้างย่างกลางได้ย่างกลางย่างกลางได้
เฮ็ดได้เขาเสียบ เขาจะลูกว่า ลูกว่ายังจะตู้เสียมนะพ่อบ้านนั้นเพราะว่าอุ้ยมันสิซื้อมันฮื้อดอกเอาค้อนตัวจะปู
มันฉีดปวดย่ายย่ายฉีดปวด
แต่ว่า ทิปปี้ซุ่มเบามิ่น
ฉีดปวด
ทิปปี้เนี่ยซุ่มเบามิ่นมาเก่งนู่นเนี่ยจะมาเบาไก่มันซ่า
ย่างทางย่างได้
บ่เดินงาน
ย่างได้
แต่หาเส้นเขายังเอาอยู่บนเราเจ้าของให้ทั้งเทีย
ย่างได้ร่องทางย่างไปได้ทั้ง
แต่หาเส้นเขาก็เอาสู้ไปยากของนั้นปานนั้นมันนี่
ไปลงอีกก็ได้เด้อขั้นมันขั้น ปรับได้ปรับได้ ปรับได้ตามความเหมาะสม แต่ว่าย่างทั้งขางทั้งหลังได้เจ็บ
ได้อยู่ เขามีงานเฮ็ด เขามีงานเฮ็ดประจำแต่เขาคุยน้ำจะว่าเขามีงานเขาบ่คุยน้ำละล้านค้า เขาก็เบิ่งคนกันเขาเฮานี่ล่ะเพิ่นมีงานเฮ็ดเองเพิ่นมีงานมีแนวคิดต่อ เพิ่นบ่มีแนวคิดต่อเตะฝุ่นอยู่ซื่อมันสิบ่ใจว่ามันเส้น
พอแล้ว ไม่เสียค่าแก แกแม่มือเนี่ย
นี่มันเรื่อง บ่บ่มันฮือซะ อ่ะ
มือจะแตกกันอีก
เอาเบิร์ดแล้วบอกเก้าอี้ห้องไหนภาษาเบิร์ดแล้วบ่
ฟังฟังฮะ
เบิร์ดแล้วบ่
เก้าอี้มาแล้ว
โอ้ยมันเหลือจับมาโยนมาเหยียดมันเป็นท่านะไม่มัน
ไม่เรียนตุ้มแตก
มันจังต้องจังใดบ่ล่ะทุ่มนั่น โอ้ต่อต้องคนโอ้ตองคนมาพ่อพ่อมันบ่เป็นท่าทุ่มนี่ว่าซั่น
มันจะดีทำเพิ่นคือว่าหรอเว้ย
พอแล้ว
อดีตทำไปไงให้ดิ
มันก็ดีก็จะดีมาเพิ่นว่าหรอ
นี่เรียกเสียละ
บ่เป็นห้องประชุมอำเภอน่ะ
เรียกเสียละประกาศออกมา
สีชมพู ทุ่มสีชมพูเจ้า สีชมพูอยู่คณะนี้เลย สีชมพูแต่ก่อนล่ะแต่ก่อนมุเจ้าสีชมพูมันบอกว่าพี่ จำได้อย่ามาบอกว่าบ่มีก็จำได้
ว่ามาแล้วคุณ คือเวียดมา
ก็จำได้ว่าสีชมพูมุเจ้ามีตะกี้ได้ยืมอยู่
แต่มาอยู่ข้างบนรถรถ
ได้
ไม่ยางเลยเด้อจับพัดลมไม่ยางเลยเด้อ
แปลกบ่แปลกมันบ่
มีหอดอะไรเล็กไม่อยากจับไม้
โอ้ยบักเล็กมาเว้า
บ่ให้นั่ง
บักเล็กยิ่งดีเป๊ะ
ไม่นั่งเก้าอี้ บ่ให้นั่ง
ยังอยู่อยู่น่ะบ่มีใส่บักเล็กยังอยู่เด้ออยู่น่ะหันหันหันบ่ใส่ เขาแต้มกำกาซื้อได้เมื่อวานนี่ได้นะ
โอ้ ซ้อมได้เหมือนกันว่าได้
ได้ได้ช่วงซ้อม ช่วงซ้อมได้เหมือนนี่ช่วงนี้อะไรนี่กำกาเนี่ย ตัวนั้นก็บ่มีดอก
ใส่ต้นไม้ไว้ บ่มีได้ไปคนนั่งเล่นบ่
ที่แรกว่าเขาว่าเหมือนแล้ว
เอาที่เราไปไปที่ละ ได้อยู่ได้ยางยางเลยเด้อ
คนเดียวมา ลงลงมาได้ เออแปลขึ้นมา อ้วน
เล็กกว่า เกี่ยวกระดาษ
พอมันเพราะว่ามาว่าตามน้อยตาย